ผัดโหระพายั่วๆ จ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันกับแมวเหมียวนะคะ มื้อนี้สิมาผัดหมูโหระพานะ ให้พ่อบ้านไปเฮ็ดงานทุกคนค่ะ พอมีเวลาก็เลยสิได้เฮ็ดกับข้าวจ้ะ เพิ่งกลับมาจากว่ายน้ำกับอลิสาจ้ะ ไปส่งไปขี่โล่ต่อจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ใส่น้ำมันพืช ใส่พริกกระเทียมที่เราโขลกไว้นะคะ จ้ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิเผ็ดแหน่จักหน่อย หอมใหญ่ลงไป สิได้หวานๆ ค่ะ พอทุกอย่างหอมแล้ว เราก็สิใส่หมูที่เราล้างและหั่นไว้เรียบร้อยจ้ะทุกคน ใส่ลงไปเลย นี่ล่ะของแท้ของจาง กะเพราโหระพาพวกนี้ ต้องให้รสชาติเผ็ด ปรุงเครื่องปรุงเข้ากัน เครื่องปรุงไม่ต้องมีอะไรมาก รสดีค่ะ ประมาณ 1 ช้อนชา น้ำตาล 2 ค่ะ น้ำมันหอย ดั้งเดิมเลย ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะพูนๆ มาความเจ้มจ้นค่ะ ซีอิ๊วขาว ตาเด็กสมบูรณ์ค่ะ เหยาะไปนิดนึง เดี๋ยวสิเค็ม เพราะว่าเฮาสิใส่เครื่องปรุงของเฮามีแต่แนวเค็มๆ ค่ะ แล้วก็เติมสีสันด้วยซีอิ๊วดำหวาน อันนี้ก็หวานอยู่แล้วทุกคน แล้วก็ผัด ไฟแห้งๆ เลยทุกคน ไฟร้อนๆ แรงๆ เลย หลังจากนั้นเฮาก็เติมน้ำนิดหน่อยเด้อทุกคน เพราะว่าเฮาผัดไปเรื่อยๆ เขาก็สินัว น้ำก็สิน้อยลง บ่ได้มีน้ำราดใส่ข้าว ปกติแล้วถ้าผัดกินคนเดียวคือสิบ่มักใส่น้ำ แต่ลูกมักแบบมันมีน้ำราดข้าวนำ หมูเฮาเริ่มสุกแล้วทุกคนค่ะ ก็ใส่โหระพาของเราลงไป คือหัวใจเลยล่ะค่ะ ใส่ลงไปเบิดนี่เลยค่ะ มีเยอะๆ ใส่เยอะๆ ค่ะ หอมดี โหระพาปลูกเอง โหระพา ถ้าเขาเป็นดอกแล้วหอมแฮงค่ะทุกคน แล้วก็คลุกเคล้าแบบนี้เลย คลุกเคล้าพอโหระพาสลบก็คือรับประทานได้เลยพี่น้อง แล้วค่ะ ผัดโหระพายั่วๆ จ้า